Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
สวัสดีค่ะ ในเทปนี้เราก็ยังอยู่ที่กัญชานะคะ ก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาทางการแพทย์ รับฟังข้อมูลความปลอดภัยของกัญชาก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ นโยบายกัญชาทางการแพทย์เริ่มขึ้นประมาณกลางปีที่แล้ว แต่จริงๆแล้วพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษที่มีการแก้ไขฉบับที่ 7 เริ่มประกาศใช้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2562 ผ่านมา 2 ปี ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการเก็บรวบรวมผลต่อสุขภาพทั้งทางด้านบวกและลบของกัญชา โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เพราะเป็นเรื่องที่สาธารณชนเนี่ยให้ความสำคัญมาก แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เองเวลาใช้ยาเนี่ยต้อง safety first หรือว่าต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอย่างแรกนะคะ จากการติดตามรายงานอาการไม่พึงประสงค์ของกัญชา ซึ่งมีรายงานเข้ามาจากการใช้ทั้งในระบบและนอกระบบ ก็พบว่าอาการไม่พึงประสงค์ของกัญชาลดลงอย่างมาก คือในปี 2562 มีรายงาน 641 ครั้ง ในขณะที่ปี 2563 เหลืออยู่ 269 ครั้ง แต่อย่างไรก็ตามทางกระทรวงสาธารณสุขก็มุ่งมั่นที่จะต้องนำข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาดูว่าอาการไม่พึงประสงค์อะไรที่เราสามารถป้องกันได้ หรือว่าที่ยังจะสามารถลดไปได้อีก ก็ต้องเดินหน้าทำกันต่อไปค่ะ ส่วนที่น่าสนใจก็คือพิษเฉียบพลันจากกัญชาที่มีแนวโน้มลดลงเมื่อเทียบกับสัดส่วนของผู้ใช้ทั้งหมดนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราพบความผิดปกติก็คือเราพบว่ากลุ่มชายวัยรุ่นจนถึงวัยทำงานที่มีอายุน้อยกว่า 29 ปีเนี่ย มีรายงานว่าเกิดพิษจากการเสพกัญชาเฉียบพลันเพิ่มสูงมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะวางมาตรการในการดูแลความปลอดภัย โดยเฉพาะการให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ประชาชนด้วยนะคะ ทีนี้ในส่วนของการนำยากัญชามาใช้ในระบบสุขภาพ ก็พบว่าอาการสำคัญ 3 อันดับแรกที่มีการใช้ยากัญชาก็คือนอนไม่หลับ ผู้ป่วยมะเร็งระยะท้าย แล้วก็ผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลแบบประคับประคองนะคะ ส่วนผลข้างเคียงที่พบเนี่ยพบอยู่ร้อยละ 2.09 นะคะ โดยผลข้างเคียงที่พบบ่อยของยากัญชาทั้งแผนปัจจุบันและก็แผนไทยก็คือมึนงงและเวียนศีรษะ ส่วนในยาสารสกัดกัญชาซึ่งเป็นยาแผนปัจจุบันก็มีอาการข้างเคียงที่พบบ่อยก็คือปากแห้งคอแห้ง แล้วก็เวียนศีรษะ ซึ่งปากแห้งคอแห้งเนี่ยก็แก้ไขได้ด้วยการจิบน้ำบ่อยๆ ส่วนวิงเวียนศีรษะเราก็พบว่าเมื่อผู้ป่วยใช้ไประยะหนึ่งเนี่ยร่างกายก็จะปรับตัวได้ หรือว่าในบางรายก็พบว่าเมื่อลดขนาดยาลงอาการวิงเวียนศีรษะก็หายไปนะคะ ส่วนในตำรับยาแพทย์แผนไทยที่เข้ากัญชาก็พบว่ามีผลข้างเคียงทางด้านทางเดินอาหาร แล้วก็ทำให้มีอาการร้อนวูบวาบทั่วร่างกาย เพราะว่าตำรับยาส่วนใหญ่เป็นยาในกลุ่มที่มีส่วนผสมของพริกไทยที่ช่วยกระจายลม ส่วนอาการที่แสดงออกแล้วก็บ่งบอกว่าเป็นโรคจิตเนี่ยนะคะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่พบว่ามีรายงาน ซึ่งอันนี้เป็นผลที่ค่อนข้างต่างจากรายงานในต่างประเทศ แต่อย่างไรก็ตามคงยังจำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลในระยะยาวให้มากขึ้นนะคะ ส่วนในความผิดปกติทางจิตเวชอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวิตกกังวลประสาทหลอนกระวนกระวายพบได้น้อยมากเมื่อเทียบกับงานตีพิมพ์ในต่างประเทศนะคะ ในส่วนผลกระทบจากการใช้ยากัญชาต่อตับและไตเราก็พบว่าหากผู้ป่วยมีตับและไตดีมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะยาก็จะไม่มีผลในการทำให้การทำงานของตับและไตแย่ลงอย่างมีนัยสำคัญแต่ว่าถ้าหากตับและไตไม่ดีแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่ตับและไตจะทำงานแย่ลงแต่อย่างไรก็ตามการที่เราจะวิเคราะห์ว่าผลต่อตับและไตมาจากยาหรือโรคก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าบางทีผู้ป่วยมีโรคที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อตับและไตเช่นผู้ป่วยมะเร็งในระยะท้ายๆแต่ว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาเนี่ยแพทย์ก็สั่งใช้ยาซึ่งเมื่อเกิดอาการทรุดลงของตัวตับและไตเนี่ยก็พูดได้ยากว่าเกิดจากตัวโรคซึ่งพัฒนาไปหรือว่าเกิดจากยากันแน่ สิ่งเหล่านี้ค่ะก็เป็นประเด็นที่กระทรวงสาธารณสุขก็จะมีการติดตามดูเรื่องของผลข้างเคียงที่มีผลสำคัญสำคัญทั้งทางจิตเวชแล้วก็ตับไตเนี่ยอย่างใกล้ชิดในระยะยาวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งผลทั้งหมดที่ติดตามมาใน2ปีเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าหากเรานำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบใช้ยากัญชาที่มีคุณภาพเนี่ยผู้ป่วยก็จะปลอดภัยเพราะว่าแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์เราเนี่ยจะมีระบบคัดกรองแล้วก็ใช้ยากัญชาร่วมกับยาอื่นๆเพราะว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มาใช้ยากัญชาเนี่ยไม่สามารถใช้ยากัญชาอย่างเดียวได้นะคะก็ต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องของยาตีกันเรื่องของการปรับขนาดยาแล้วสิ่งที่เราเน้นย้ำก็คือว่าเรารักษาผู้ป่วยไม่ใช่รักษาโรคนะคะในปี 2564 เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะขับเคลื่อนให้มีคลินิกบูรณาการที่ผู้ป่วยเข้าถึงยาได้ง่ายขึ้นมีผู้จัดการคลินิกที่ดูแลให้ผู้ป่วยได้รับยาอย่างรวดเร็วไม่เสียเวลาผสมผสานการแพทย์แผนไทยเข้ากับการแพทย์แผนปัจจุบันให้ผู้ป่วยได้ยาอย่างเหมาะสมเน้นการดูแลแบบองค์รวมรักษาที่ตัวผู้ป่วยไม่ใช่โรคนะคะสำหรับผู้ป่วยที่สนใจข้อมูลกัญชาทางการแพทย์สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์กัญชาทางการแพทย์นะคะหรือ www.medcannabis.go.th นะคะสำหรับวันนี้มีข้อมูลที่ให้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับในครั้งถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.